มา มา สวัสดีครับอยู่กับโจนะครับ วันนี้ ไปถอยมาใหม่ นี่เลยนะครับ เห็นไหม Sony Pulse Explorer Explore ไม่ใช่ Explorer Sony Pulse Explore อันนี้เป็นหูฟังตัวใหม่เป็น Wireless Earbud นะครับของ Sony เนาะตัวมันเป็นบลูทูธด้วยนะครับแต่ว่ามันจะมีตัว ส่งสัญญาณที่มันจะเป็น wireless ด้วยนะครับก็เป็นตัวใหม่น่าจะเปิดตัวประมาณปลายปีที่แล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งจะมาขายในประเทศไทยเนาะพอมีขายก็ไปจัดมาเลย นี่เราซื้อนี้มาด้วยตัว PlayStation Link นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อวาน ไปรับของมาแล้วก็แกะแล้ว นะครับเพราะว่าเพื่อจะไปลองว่าโอเคมันต้องไปยังไงบ้างเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะบอก ไม่ได้ว่ามันเป็นยังไงเพราะมันเป็นหูฟังนะ เดี๋ยวเราแกะกล่องก่อนนะครับ ทั้งหมดเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยมีภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่น ข้างๆ How game were made to sound Pulse Explore Wireless Earbud for PS5 PC Mac แล้วก็มือถือนะครับโมบาย แกะนะครับมันจะมี void ตรงนี้นี่แกะแล้วเราแกะไปแล้ว void แล้วก็ดึงจากข้างล่างตรงนี้นะครับ ออกมาปึ๊บ แบบนี้เลย ตอนนี้มีไกด์นะครับตอนนี้มี Sony แล้วก็ ไกด์มัน ก่อนสิ ไกด์มันก็เขียนว่าให้เปิดยังไงอะไรยังไงวางไว้ก่อนเนาะไกด์ ครับเปิดออกมาก็เจอตัวเครื่องแบบนี้เลย นะ ห่อด้วยกระดาษอะไรนะ นี่ดึงออกมา ห่อด้วยกระดาษเขาเรียกกระดาษไขเหรอ กระดาษไข แกะแล้วก็ดันออกมาแบบนี้ นะครับสวยนะ อันนี้เลย สีขาวดำนะครับเหมือนเครื่อง PlayStation 5 วางไว้ก่อน ข้างในมีอะไรมีสายชาร์จครับ เป็น A to C นะ A to C ครับ A to C นะ แล้วก็มีอะไรอีกมี ข้างใน มีตัวจุก หูฟังนะครับให้ เปลี่ยนได้3ไซส์เนาะมันจะมีที่ตัวเครื่อง1ไซส์แล้วก็อันนี้อีก3ไซส์นะครับ แล้วก็มีนี่ จริงๆเราคิดว่ามันไม่มีในกล่องเราซื้อมาอีกอันหนึ่ง เป็น PlayStation เลข PlayStation Link นะครับ เพราะตัวมันอ่ะคิดว่ามันเป็นบลูทูธแน่นอน แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะมี wireless แยกเนาะ แล้วก็ในกล่องมีนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อก็ไม่ต้องซื้อนะ มันมี wireless อยู่ข้างในอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับ อีกอันหนึ่งคู่มืออยู่ข้างใน นี่ใส่ไว้ที่เดิมนะ ไม่เอาแล้วไม่แกะออกมา มีแค่นี้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เมื่อกี้ลองเมื่อวานลองครั้งหนึ่งลองกับเครื่องเกมละตัวนี้นะครับ ตัวหูฟัง อันนี้ใช้แบบนี้ครับ สไลด์ฟืบออกมาก็จะเจอหูฟัง2อันวางอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีปุ่ม connect ตรงนี้กดเนี่ยนะ ตรงนี้มันมีใน Quick Guide มันบอกอยู่ว่าให้เอา dongle เนี่ยต่อกับ PlayStation 5 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะ connect เสร็จแล้วเนี่ยให้กดปุ่มนี้ 8 วินาที มันเขียน 8 วินาที เป็นปุ่ม Fast Connect นะครับ แล้วก็มันก็จะเชื่อมต่อเนาะ ส่วนถ้าเชื่อมต่อมือถือก็กดตรงนี้เลยครับ กดค้างไว้แล้วมันจะเปิดบลูทูธ แล้วเราก็ไปหาบลูทูธบนมือถือนะ มันจะชื่อ Pulse Explore นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ พอเชื่อมต่อแล้วตัวนี้ก็จะกลายเป็นสีฟ้า ตอนแรกมันจะกระพริบก่อน กระพริบ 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 แล้วก็จะกลายเป็นนิ่งๆ เนาะ ทีนี้เสียงเป็นยังไงเหรอ ถ้าเทียบตอนที่เล่น อธิบายตอนที่เสียบตัวนี้กับ PlayStation 5 นะครับ ตัวนี้มันเป็นบลูทูธไม่สามารถต่อกับ PlayStation 5 โดยตรงได้เนาะ จะต้องมีไอตัว dongle ตัวนี้เสียบเข้าไปด้วย ถ้าเสียบปุ๊บเนี่ยมันก็จะ connect กันนะครับ แล้วก็จะสามารถฟังได้ ทีนี้เนี่ยโจมีหูฟังตัวนี้อยู่ มันชื่อของอะไรนะ Steel Steelser อะไรมันอ่านเลย Steel Series เหรอ ตัวนี้ครับ อันนี้ซื้อมาพร้อมกับ PlayStation 5 ตอนตั้งแต่วันแรกเลยที่ออกนะครับ ตัวนี้มันเป็น 3D เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบเสียงแล้วว่า เสียงอันนี้ดีกว่า ทั้งที่ตรงนี้มันเป็นแบบครอบหูเนาะ พอมันเป็นครอบหูอะแทนที่มันจะรู้สึกว่าจริงๆปกติหูฟังเพลงหรืออะไรเงี้ยเวลาครอบหัวมันจะแน่นๆใช่ไหมครับ ทีเนี้ยพอมาฟังตัวเนี้ยอีตัวเนี้ยเสียงดันโปร่งกว่า เสียงมันแบบโปร่งๆกว่า ตัวเนี้ยมันกลับกลายเป็นว่าความแน่นความอะไรอะมันแน่นกว่าเว้ยหรือว่ามันเป็น in-ear หรือเปล่าไม่รู้นะครับ มันเป็น in-ear อย่างเงี้ยอ่ะทีเนี้ยพอฟังแล้วเราก็ชอบอันเนี้ยรู้สึกแน่นกว่า แต่อันเนี้ยก็รู้สึกว่ามันให้เสียง 3D นะ ตัวนี้ก็ให้เสียง 3D เหมือนกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ให้ดู เพราะว่าตอนแรกอะงงเหมือนกันว่าเอ๊ะใส่ยังไงวะ อันเนี้ย พอตอนใส่อะครับ ตอนแรกเราใส่แบบอย่างนี้ก่อนเอาลงอย่างเงี้ยมันจะใส่พอดีหู เสร็จแล้วมันไม่ใช่ไหมอ่ะมันต้องว่าอย่างเงี้ยมันต้องบิดขึ้นอย่างนี้ครับ มันถึงจะล็อกตรงหูพอดี อันนี้โอเคเลย แล้วก็ตา PlayStation ก็จะขึ้นตรง นะครับ ใส่ แล้วก็บิดขึ้น แบบนี้เลยอันนี้ไม่ได้ยิน โอเค ทีนี้เนี่ย เราก็มาอ่านว่าอะไร dongle ที่เราเขาขายแยกอ่ะเขาขายทำไมเพราะตอนแรกคิดว่าตัวเนี้ยมันไม่มีในกล่องนะครับ พอไปอ่านดูอ่ะอ๋ออันเนี้ยไว้สำหรับเพิ่ม อย่างสมมุติว่าตัวเนี้ยเราเสียบไว้ที่เครื่อง PlayStation ทิ้งไว้เลยแล้วก็อีตัวเพิ่มเนี่ยเราสามารถไปเสียบกับ PC กับ Mac ได้ครับ ก็คือถ้าสมมติเรามี PlayStation 2 เครื่องเนี่ยเราสามารถติด เสียบอันเนี้ยไว้อีกเครื่องที่2ได้เลยแล้วมันจะ connect กันเนาะมันจะหากันเองได้หรือว่าเราจะเสียบกับที่ PC ก็ได้หรือเสียบกับ Mac ก็ได้มันก็จะ connect กันอ่ะเรามีนี่เลยของ Legion Go นะครับที่เรารีวิวครั้งที่แล้วเดี๋ยวผมเสียบก่อน ฟึบ ดูที่มันจะหาเจอไหม เจอไหม อ๋อมันเจอแล้ว ทำไมเราไม่ได้ยินเสียงอ่ะ เนี่ยลองเปิด YouTube สิ เมื่อวานเราไลฟ์ อ๋อเราต้องกด connect มันก่อน ข้างนี้ไม่ได้ยิน เสียงดังข้างเดียว <laughs> โอเค อ่ะดังละ โอเค โอเค ก็ เสียงดังอยู่ในหู อันนี้พอ connect อ๋อ พอเสียบปุ๊บมันก็ connect เลย โอเค ไหนลองดูคลิปอื่นนี่ อ่ะ โอเค อ่ะ มันก็เขาเคลมบอกว่าไอ้ตัวลิงก์อ่ะมันจะเป็น fast connect ครับ แล้วก็ในการส่งสัญญาณของเขาอะเดิมอะถ้าเราไม่ได้ต่อไอ้ dongle เนี่ย มันสามารถ connect Bluetooth ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็แต่ว่าถ้าเราต่อ e dongle ตัวเนี้ย มันจะ connect ด้วย wireless นะครับ แล้วก็จะส่งสัญญาณมาเต็มเป็น เหมือนคล้ายๆเป็น lossless นะครับ เดี๋ยว ต้องไปลองฟังเพลงที่เป็น lossless จริงๆ ว่ามันสามารถส่งสัญญาณได้เต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเปล่า แต่เมื่อวานอะลองฟังเพลงกับตัวไฟล์ lossless แล้วเนี่ย ถ้าเทียบกับหูฟังสำหรับฟังเพลงที่ราคาใกล้เคียงกันนะ หูฟังฟังเพลงรู้สึกว่าเพราะกว่า เพราะว่ามันอาจจะให้เสียงที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไอตัวที่ ให้เสียงกับการเล่นเกมอ่ะอาจจะเหมาะกว่า เพราะว่าอย่างหูฟังตัวเนี้ยอย่างของตัวนี้เองที่มีอยู่อะครับ ตอนเล่นเกมอะเสียงดีมาก แต่ว่าตอนที่ฟังเพลงอะเสียงมันคนละ feel กันอะแต่ว่าให้เสียง 3 มิติได้ชัดเจนนะครับ เมื่อกี้ลองเล่นกับ God of War ดูก็ ค่อนข้างโอเคนะครับแล้ว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะ insert ภาพตอนที่ใส่ตอนเล่นเกมเนาะให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ Unbox ตัว Pulse Explore นะครับของ Sony หูฟังตัวใหม่ หูฟังเกมตัวใหม่ของ PlayStation นะครับ สวยงาม ถ้าใครชอบของ PlayStation อยู่แล้วด้วยกันสีของมันเนาะขาวดำแบบนี้สไตล์ PlayStation แล้วก็มันก็เท่เนาะเราเป็นสายเกม นะครับอ่ะอันนี้แกะกล่องกัน แล้วเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย Explore